ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เช้านี้นะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ เราจะมาทำการห่อฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งที่เราปลูกใส่กระถางนะคะ เป็นฝรั่งไส้แดง เนี่ยค่ะ เริ่มออกผลละ ข้างล่างเราก็จะปลูกต้นหอมนะคะ ต้นหอมอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ อันนี้จะช่วยเหมือนแบบว่าประหยัดพื้นที่เนาะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ นี่ อันนี้เราก็เอาฝรั่ง ถ้ามันห่อยากแล้วก็เอา เอาใบเขาออกนะคะ ช่วยเด็ดหัวจุกเราก็เอาออก เนี่ยค่ะ ใช้กระดาษคาร์บอนนะคะ แล้วก็แม็กเย็บนะคะ เอาที่แบบว่าสามารถป้องกันแดด ป้องกันฝนได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็แม็กเย็บ เวลาห่อ โอ้ เหยียบต้นหอมไปด้วยนะคะ ข้างล่างก็ระวังด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฝรั่งไส้แดงที่เราปลูกไว้นะคะ ใส่กระถาง เขาก็ออกลูกเร็วนะคะ ถ้าเราดูแลดี อันนี้ก็หลายปีอยู่ ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ แต่ก็ออกลูก ฝรั่งเนี่ยเขาจะดูแลง่ายนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าแมลงอะไรมากนะคะ เราปล่อยแบบเป็นแบบอินทรีย์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขาย เราทำไว้ทานรับประทานเองนะคะ มันก็จะทำให้เราช่วยในการสุขภาพเนาะ ไม่มีปุ๋ย ไม่มียาฆ่าแมลง ใส่ขี้ไก่นะคะ เราได้กินอาหารที่มันปลอดภัย แล้วก็ได้ประหยัดนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยก็กินได้เกือบตลอดทั้งปีนะคะ เราก็มีไม่กี่ต้นนะคะ หลากหลาย มีกิมจู มีไส้แดงนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ไม่ได้ปลูกเชิงค้าขายนะคะ เราปลูกแบบไว้กินเอง แต่ถ้าเหลือเราก็มีไว้ขายได้ก็ถือว่ามีรายได้ขึ้นมานะคะ ถ้าใครคิดจะปลูกฝรั่งนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะว่าเอ่อ การดูแลรักษาเขาก็ดูแลง่าย แต่ถ้าเราแบบ ถ้าเอาแบบเชิงแบบไปขาย เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษทั้งสี ขนาด รสชาตินะคะ แต่ถ้าเราปลูกไว้ทานเองเนี่ย เราก็ไม่ได้เน้น ขอแค่แบบไม่มีแมลง ไม่มีหนอนเจาะ สีก็ คือให้มันปลอดสารนะคะ อันนี้ก็เลยไม่ได้อันนี้ แต่ถ้าเราต้องการให้แบบผิวสวยอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการฉีดนะคะ